สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาดูนั่นดูนี่เรื่อยไปครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณเกือบถึงยอดเขาแล้วครับ คือภูเขาที่นี่มันจะเป็นหุบบ้างเป็นเนินเขาบ้างสลับซับซ้อน แต่ว่ามองวิวมองอะไรไม่เห็นนะครับ ต้นไม้มันบัง ก็ถ่ายได้แต่วิวใกล้ๆครับ อันนี้ก็มาเจอดอกไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งครับ ชื่อโดยเฉพาะของเขาก็ไม่รู้จักหรอกครับ แต่ว่าเขาจะคล้ายๆดอกเทียนหรือว่าต้นเทียนก็เลยเรียกกันว่าเทียนป่า พวกนี้จะมีดอกไม่เยอะหรอกครับ มีก้านละดอกสองดอก ขึ้นอยู่กับซอกหิน บางต้นสูงเป็นเมตรเลยครับ ต้นเขามีลำต้นสีเขียวเรียบเนียน เป็นลำต้นเนื้ออ่อนๆนะครับ ก็ชมเพื่อความบันเทิงครับ ชมเพื่อความสวยความงาม อันนี้ก็เป็นธรรมชาติในป่าเขาลำเนาไพรครับ จะมีเสียงนกเสียง เสียงนกระแวงภัย ส่วนใบ ที่มีรูปร่างคล้ายๆหัวใจนี่ก็เป็น ใบของต้นว่านกลิ้งกลางดงครับ กลิ้งกลางดงนี่จะเป็น ไม้เลื้อยมีหัวอยู่ใต้ดิน แต่ถ้าต้นแก่จัดๆก็จะมีหัวออก ตามเถานะครับเขาเรียกหัวอากาศ นะครับก็เก็บภาพบันทึกเอามา ฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมบรรยากาศของป่าครับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ